ปัญหาที่หก เกิดปัญหาขึ้นกับปั้มน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ทำให้เครื่องยนต์ดับ หรือไม่ยอมให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดได้ การวิเคราะห์ปัญหา เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ สัญญาณไฟเตือน เอฟ ไอ ที่เรือนไมล์จะติดค้าง ส่วนรถรุ่นชูตเตอร์ เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ สัญญาณไฟเตือน เอฟ ไอ ที่เรือนไมล์จะติดกระพริบต่อเนื่องอย่างช้าๆ ในขณะเดียวกันให้ทำการกดสวิตช์ช็อตไปที่ตำแหน่งเปิด ไฟเตือน เอฟ ไอ จะกระพริบเป็นจังหวะ ให้ทำการอ่านโค้ดรหัสนั้นได้ทันที หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง โค้ดที่อ่านได้คือ สี่สิบเอ็ด ปั้มน้ำมันเชื้อเพลิง ตำแหน่งติดตั้งอยู่ภายในถังน้ำมันเชื้อเพลิง ทำการตรวจสอบปิดสวิตช์กุญแจ ตรวจสอบการขาดของสายไฟจากกล่อง อี ซี เอ็ม ที่ส่งมายังปั้มน้ำมันเชื้อเพลิง ปลดปลั๊กกล่องควบคุม อี ซี เอ็ม ออก ถอดปลั๊กสายไฟของปั้มน้ำมันเชื้อเพลิงออก ปรับมิเตอร์ไปที่ย่านวัดค่าความต่อเนื่อง วัดการขาดของสายไฟที่เข้าไปยังปั้มน้ำมันเชื้อเพลิง เส้นสีส้ม หรือรถบางรุ่นเป็นสายไฟสีส้มคาดดำ วัดการขาดของสายสัญญาณปั้มน้ำมันเชื้อเพลิง เส้นสีเหลือง หรือรถบางรุ่นเป็นสายสีดำคาดเหลือง หากวัดสายไฟเส้นใดแล้วไม่มีเสียงดัง แสดงว่าสายไฟขาด ต้องทำการแก้ไข หากวัดแล้วมีเสียงดัง แสดงว่าสายไฟเป็นปกติ ให้ทำการตรวจเช็คค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่จ่ายเข้าปั้มน้ำมันเชื้อเพลิง ปรับมิเตอร์ไปที่ย่านวัดค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้า เปิดสวิตช์กุญแจ สายสีแดงของมิเตอร์แตะที่สายสีส้มหรือสีส้มคาดดำ ส่วนสายสีดำของมิเตอร์แตะที่กาว ค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าต้องมีค่าเท่ากับค่าแรงเคลื่อนของแบตเตอรี่ณขณะนั้น หากค่าที่วัดได้ไม่อยู่ในค่าที่กำหนด แสดงว่ากล่อง อี ซี เอ็ม เสีย ต้องทำการเปลี่ยน หากค่าที่วัดได้เป็นปกติ แสดงว่าปั้มน้ำมันเชื้อเพลิงเสีย ต้องทำการเปลี่ยน โดยมีวิธีการเปลี่ยนปั้มน้ำมันเชื้อเพลิงดังนี้ ปิดสวิตช์กุญแจ ถอดสายแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงออก คลายโบลต์ยึดปั้มน้ำมันเชื้อเพลิงออก โดยคลายในลักษณะทะแยง ถอดปั้มน้ำมันเชื้อเพลิงออก เปลี่ยนปั้มน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่ ประกอบกลับเข้าตำแหน่งเดิม สังเกตจะมี mark เดือยที่ตัวเรือนปั๊ม ให้ประกอบเข้ากับรู mark ที่แผ่นเหล็กยึด โดยหัน mark ลูกศรที่แผ่นเหล็กยึดไปทางข้างหน้าของตัวรถ ประกอบโบลต์ยึด และขันให้แน่น โดยขันในลักษณะทะแยง เสียบปลั๊กสายแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง เสียบปลั๊กสายไฟปั้มน้ำมันเชื้อเพลิง เสียบปลั๊กกล่อง อี ซี เอ็ม กลับเข้าตำแหน่ง เปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ หากเครื่องยนต์สตาร์ทติด และไฟเตือน เอฟ ไอ ไม่แสดง แสดงว่าช่างได้แก้ไขปัญหาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว